สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่าน ดิฉันนางสาวพิชยาภาจินดาสมุทรค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6.4 แผนการเรียนดนตรี ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติมาชมการนำเสนอผลงานของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6.4 แผนการเรียนวิชาดนตรีในครั้งนี้ โดยงานในครั้งนี้ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า 6.4 Love Festival ความเป็นมาของงานในครั้งนี้นะคะ แผนการเรียนดนตรีที่ได้มีการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาดนตรีไทย ดนตรีสากล และนาฏศิลป์ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะในการปฏิบัติดนตรีและการแสดง ต่อหน้าสาธารณชน และสามารถนำความรู้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และยังสามารถประกอบเป็นอาชีพในภายภาคหน้าได้ นอกจากรายวิชาของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะแล้ว ยังมีการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ในรายวิชาการออกแบบ โดยใช้สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ในงานการแสดงครั้งนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดงาน 6.4 Love Festival 1. เพื่อประมวลและประเมินผลการเรียนในแผนการเรียนวิชาดนตรี ในรายวิชาดนตรีไทย ดนตรีสากล และนาฏศิลป์ ซึ่งบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ในรายวิชาออกแบบ ประจำปี ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2559 2. เพื่อเป็นการสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาตลอดหลักสูตรค่ะ ในการแสดงคอนเสิร์ต 6.4 Love Festival ในครั้งนี้นะคะ เนื้อหาการแสดงของเราจะเกี่ยวกับความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งค่ะ ที่รักกันมากจนถึงขั้นที่จะตกลงปรงใจแต่งงานกันค่ะ แต่ความรักของเขาจะเป็นยังไง เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ นี้ผมก็ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรในงานแต่งของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ เหมาะสมกันเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้ ลำดับต่อไปก็ขอทุกท่านเข้าสู่พิธีการคล้องพวงมาลัยนะครับขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งที่ วันนี้ก็มีแขกท่านแรกของเรานะครับก็ขอเชิญครู ศิลาพรจำปานะครับมาคล้องพวงมาลัยให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับ และคนต่อไปขอเชิญ นางสมรวย
เดี๋ยว ฉันขอรถก่อน
คุณเป็นใครคะ
ฉันชื่อฮอนด้า ถามผู้ชายข้างๆคุณสิคะเขารู้จักฉันดี
คุณพูดอะไรของคุณอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ไม่ต้องเข้าใจหรอกค่ะ ฉันจะมาแสดงกับยินดีกับคุณแค่นี้ สวัสดีค่ะ
คุณอย่าไปฟังเขานะ คุณ
แต่เขาจะมาทำไมอ่ะ
เขามาทำให้เราแตกหักกันเลยคุณ อย่านะเชื่อผมสิคุณ
พอเหอะคุณโกหกฉัน
ไม่ได้โกหกคุณนะ คุณเชื่อผมสิผมมีคุณคนเดียวนะคุณ
ก็ได้ฉันเชื่อคุณแต่งงานวันนี้ล้มเลิกกันไปเลยนะ
คุณไม่ทำแบบนี้นะคุณ
เธอ บอกกับฉันว่าตัวเธอ จะรักไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะยังตึงใจ ไม่ว่านานเท่าไรใจ เอ้ยใจ จะยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่เธอ กลับมาทิ้งให้ตัวฉัน ตกเหงา เธอลืมความรักเราเมื่อตัวเธอมีเขาข้างกาย รักของเราทำได้เธอลืมมันง่ายได้ เธอทำให้ฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนร้อนทำให้ฉันรู้ ต้องร้องไห้ เธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉัน มันตาย จากใจ จำยังคงจำภาพเธอจนวันนี้ ผ่านไปนานนับปีรักของเรายิ่งจางลงไป เธอลืมแล้วทุกสิ่งเธอลืมหมดแล้วจริงๆหรือเธอเพียงทิ้งให้ฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ ต้องงมงาย ทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจ ของฉันจากใจ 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 ของฉันเธอทำฉันเสียใจ เธอทำฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ ต้องงมงาย ทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย รักฉันรักเธอมาเพียงไหนบอกรักเธอมาเท่าไหร อยากจะทำให้เธอคืนย้อนกลับมาเหมือนเคยเธอทำให้ฉันผิดหวังทำให้ฉันเจ็บใจ เธอทำให้ฉันเสียใจ เฮ้ย เป็นไรวะ ทำไมมึงนั่งร้องไห้อย่างนี้เนี่ย
งานแต่งกูพังนะเพื่อน มีผู้หญิงมาทำพัง กูจะทำยังไงดีวะเพื่อนเอ้ย
ไม่ต้องเสียใจ ใจเย็นๆค่อยๆคิด ไม่กินเหล้าอ่ะ
กูไม่ดื่มเหล้า กูจะทำยังไงดีวะเพื่อนบอกกูหน่อยดิ
ไม่เป็นไรนะ หาใหม่
กูขาดเขาไม่ได้ กูอยู่ไม่ได้ด้วยถ้าไม่มีเขา
วันนี้ คำว่าเราก็คงไม่มี อีกแล้ว จะขอร้องให้เธอย้อนคืนต่อไปมีวี่แวว แค่ฉันนั้นเป็นคนผิดเองผิดและพลั้งพลาดไปเสียจนใจเธอเริ่มทน ไม่ไหว เมื่อวันนี้เธอมีคำบอกลาส่วนตัวฉันก็มีคำหนึ่งคำที่ไม่เคยพูดไป จะบอกเธอในวันนี้ คือฉันเสียใจ ที่ฉันคงทำผิดไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที ถ้าหากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังถูกใจกันเหมือนไหม หากความผิดที่ฉันทำมันยังให้เธอต้องเสียใจ มันยังให้เธอต้องร้องไห้ ขอโทษจากหัวใจ เธอใจดีกว่านี้มันคงไม่ไหวจริงๆ โอ้โอ้โอ้เอ้ยโอ้ไปรักแพ้รักไม่ว่าจะลบจะยกอยากจะหักเอากุ้งลงกลางแต่ว่าความรั กับโซดูไว้ไม่เชื่อใจสีดำวางทุกอย่างให้แทงใจจะไม่ไหวชีวะไปแล้วนอใจที่เข้าใจแก้วตาโบราณสีดาที่พลาด ฉันเสียใจ ที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที เธอหากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันได้ไหม หากความผิดที่ฉันนั้นทำไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ ไม่อยากให้เธอต้องร้องไห้ ขอโทษจากหัวใจ เธอจะให้ดีกว่านี้มันคงไม่ไหวโอกาสก็ได้แค่ใจจะจบที่กุ้งลงรักที่สู่เธอดังสีกาให้กูเกินลุยไฟในว่าทุกอย่างที่ฉันได้ทำกับสนองดวงใจไม่เคยไปคิดจะแค่ในทางไม่เคยไปคิดเป็นใจในกว่าจะรู้ในต้องจะตายให้พี่ทำยังไงให้พี่ตายแกล้งตายอยากจะทำลายดวงใจเข้าไปใหญ่ อยากจะบอกเธอ ว่าฉันเสียใจ จริงจริง
เพื่อน จะทำยังไงดีวะ ฮะ กูขาดเขาไม่ได้จริงๆวะ
ไปง้อเขา ไป ไปง้อเขาเลย
กูจะพยายามเพื่อน ไป คุณ กลับไปแต่งงานกับผมเถอะนะ ผมขาดคุณไม่ได้จริง
สัญญาได้ไหมอ่ะว่าจะไม่ทำอีก
ๆผมสัญญา ผมจะไม่มีใครอีกแล้วนอกจากคุณ
สัญญาแล้วนะ ทำให้ได้ด้วย เจอกันนะ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา อยู่ใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนดื่มน้ำลีลา เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จักเหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนลายนั้นกลายเป็นดีเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้เจอเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง บอกว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่เหมือนใครใด ได้มา เมื่อเธอนั้นเป็นคนไทย หัวใจ อยากให้เธอได้รู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งใดจะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง บอกว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6.4 ก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ ขอบคุณค่ะ
เธอ บอกกับฉันว่าตัวเธอ จะรักไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะยังตรึงใจ ไม่ว่านานเท่าไรใจ เอ้ยใจ จะยังคงเป็นเหมือนเดิม